คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนพฤศจิกายน 2566 ของชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์มาดูกันว่าชาววันอาทิตย์เนาะพฤศจิกายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะพฤศจิกายน 2566 เป็นอย่างไรบ้างโอ้โหใบแรกมาก็เป็นเจ้าคนนายคนเลยนะดูเหมือนจะมีโอกาสดีๆทางการงานนะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาตินะหรือทำงานอะไรที่ได้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองทำธุรกิจก็มีโอกาสขยับขยายเติบโตได้เป็นเจ้าคนนายคนในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังในโรคของโรคอ้วน หรือว่าอาจจะกินกินนอนนอนกินกินนั่งนั่งทำงานเครียดนะไม่ค่อยได้ขยับเท่าไหร่นะว่านั้นดูแลสุขภาพนิดหนึ่งทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ขยับร่างกายบ้างก็จะดีเนาะ ต่อมาการเงินรายได้ทรัพย์สินนะการเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกเลยยิ่งคุณทำธุรกิจยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะดูเหมือนกับว่ายิ่งคุณทำธุรกิจยิ่งมีโอกาสที่คุณจะสามารถคีปลูกค้าไว้ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณทำงานทั่วไปนะหรือทำงานประจำทั่วไปในเรื่องของการเงินเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือระวังชิมช็อปใช้ชาบูหมูกระทะอะไรต่างๆกับเพื่อนระวังใช้เงินจากกิเลสจากความเพลิดเพลินมากเกินไปนะบริหารจัดการการเงินดีๆแล้วกันเนาะต่อมาค่ะเรื่องของ เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไร เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างต้องบอกว่ามองคุณเป็นที่พึ่งนะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะให้ความเคารพยกย่องคุณค่อนข้างมาก อาจจะมีคนมาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือเยอะหน่อยนะ เพราะมองคุณเป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นร่มโพร่มไทรของใครหลายๆคนนะ ต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของคุณต้องบอกเลยมีโอกาสมีบ้าน รถที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆที่คุณคาดหวังนะบ้านยานพาหนะอสังหาริมทรัพย์ที่ดินคอนโดมีโอกาสได้ถ้าคุณคาดหวังนะส่วนถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากจะได้ก็มีโอกาสจะได้เหมือนกันนะอาจจะได้โชคฟุกๆหรืออาจจะผ่อนนะหรือว่าปลดหนี้ได้หมดก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักลูกหลานบริวารหรือลูกน้องหรือคนรักเนี่ยอาจจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคืออาจจะเป็นเจ็บป่วยไม่สบายมีปัญหาในชีวิตติดขัด เป็นหนี้มีอะไรที่ต้องแก้ไขแล้วก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยกับการที่จะต้องดูแลลูกหลานบริวารลูกน้องและคนรักแต่ต้องบอกเลยว่าผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปมันจะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะ ต่อมาค่ะ อะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคอีกนะอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่คุณจะต้องเจอนะปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณสับสนในบางครั้งบางทีแต่ต้องบอกเลยว่า โจทย์นะหรือว่าสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคของคุณมันเป็นแค่บททดสอบนะ เมื่อคุณผ่านไปได้มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งเก่งขึ้นแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงด้วยยิ่งคุณ แก้ไขปัญหาได้ยิ่งมีโอกาสสำเร็จได้เร็วแล้วก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะคุณก็มีโอกาสที่จะผ่านมันไปได้อยู่แล้วนะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคคือการทำอะไรใหม่ๆหรือทำอะไรที่มันดูท้าทายแต่ว่าคุณจะผ่านไปได้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะต่อมากับความรักนะเจาะลึกหน่อยความรักถ้าโสดอยู่ดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้ไปคุณจะมีช้อยส์มีทางเลือกยิ่งคุณรักตัวเองดูแลตัวเองดียิ่งมีโอกาสที่ความรักดีๆสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้เร็วขึ้นส่วนถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนนะคะต้องบอกว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยมันใกล้จะเคลียร์แล้วนะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณชัดเจนหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือตัวคุณอาจจะ take action เร็วกว่าเขาก็คือคุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองนะคะได้หลุดพ้นจาก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะต่อมาค่ะในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคืออะไร สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือ อาจจะเป็นในเรื่องของการหักโหมทำงานหรือทำอะไรบางอย่างจนมากเกินไปนะคะ อาจจะต้อง balance ชีวิตดีๆ นิดหนึ่งนะคะ work life balance นะคะ รวมไปถึงคุณอาจจะมีการเดินทาง มีเกณฑ์เดินทางก็ให้ระมัดระวังด้วยแล้วกันเนาะ มีสติในทุกๆย่างก้าวนะคะ ในการกระทำทุกๆอย่างก็จะดีที่สุดเลยนะ ต่อมาค่ะ เรื่องของความสำเร็จกันบ้างนะคะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก โอกาสดีๆ ความสำเร็จดีๆ จะเข้ามาแบบถาโถมแทบจะตั้งรับไม่ทัน ถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกว่าลูกค้าลูกหาอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแบบรัวๆ แทบจะรับไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาในเรื่องของ การงานนะ การงานต้องบอกว่าคุณโดดเด่นนะ เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ มีความโดดเด่น จะเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคน ทุกๆคนจะยอมรับและสู่ฮกให้กับคุณเลยว่าเป็นคนเก่ง มีความสามารถศักยภาพสูงนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของโชคลาภมีไหมโอ้โห โชคลาภมีเลยนะ คนวันอาทิตย์นะ ในเดือนพฤศจิกายน 2516 มีโอกาสมีโชค มีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คิดหวังสิ่งใดมีโอกาสสมดังใจปรารถนามีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนพฤศจิกายน 2516 สุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความคิดหรือทัศนค